ตำนานวังนาคินแห่งป่าคำชะโนด ป่าคำชะโนดอาจจะเป็นที่รู้จักกันมามาก เนื่องจากเหตุการณ์ผีจ้างหนัง แต่หากถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆป่าแห่งนี้ ที่อยู่มาเป็นเวลาช้านานแล้วนั้นละก็จะพบว่าเรื่องราวของผีจ้างหนังเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งความลี้ลับในป่าแห่งนี้เท่านั้น ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ชาวบ้านได้พบได้เจอ แต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่มากนัก รู้กันแต่เฉพาะเพียงชาวบ้านในแถบนั้นว่า ป่าแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเพียงไร ไม่ควรที่จะเข้าไปลบหลู่เป็นอย่างมาก ซึ่งทุกวันนี้ได้มีการออกเป็นข้อปฏิบัติ ก่อนที่จะเข้าไปในป่าคำชะโนดไว้อย่างชัดเจนและเคร่งครัด นอกจากนี้ป่าคำชะโนดนั้นยังมีเรื่องประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงเวลาหน้าฝนเมื่อใดที่เกิดน้ำท่วม จะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นที่ทุ่งนาบริเวณรอบข้างป่าคำชะโนดนั้นจะถูกน้ำท่วมจนจมมิด ยกเว้นแต่พื้นที่ในป่าคำชะโนดเท่านั้นกลับไม่ถูกน้ำท่วม โดยมีลักษณะเหมือนเป็นเกาะที่ลอยอยู่กลางน้ำ หากว่าน้ำลดลงเมื่อใด แผ่นดินในป่าคำชะโนดก็จะลดลงตาม จนเสมอกับพื้นที่ทุ่งนาโดยรอบ ทำให้พื้นป่าแห่งนี้ไม่มีวันจมน้ำ และจากคำบอกเล่าของนายทองอิน ปักเส ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนเมือง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากป่าคำชะโนดนัก ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องอาถรรพ์แห่งป่าคำชะโนดนั้นไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเลย แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นนับถือกันมาอย่างช้านาน โดยผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบกันมาว่าที่แห่งนี้เป็นที่อาศัยที่อยู่ของพญานาค เดิมทีชาวบ้านเรียกว่า วังนาคินคำชะโนด ซึ่งชื่อดังกล่าวได้มาจากการที่ป่าคำชะโนดนั้นมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่ บ่อน้ำนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มีเรื่องน่าแปลกอยู่ก็คือ บ่อดังกล่าวไม่เคยแห้งเหือดไปเลย น้ำจะซึมออกมาจากพื้นดินอยู่ตลอดเวลาทำให้ชาวบ้านต่างพากันเล่าขานต่อไปว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นบ่อน้ำของพญานาค ต่อมาจึงมีชาวบ้านจำนวนมากได้ไปบนบานศาลกล่าว ก็ปรากฏว่าได้ตามที่บนไว้จริงๆ นอกจากนั้น บางคนก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็นำน้ำที่อยู่ในบ่อศักดิ์สิทธิ์นี้ไปอาบหรือดื่ม ปรากฏว่าอาการป่วยต่างๆนั้นหายเป็นปลิดทิ้ง แต่ก็มีบางคนเช่นเดียวกัน ที่ทำการลบหลู่โดยการตักน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปล้างเท้า ปรากฏว่าไม่นานนักก็ล้มหมอนนอนเสื่ออย่างหนัก จนต้องมาขอขมาเป็นการยกใหญ่ คนในสมัยก่อนจึงจำเป็นต้องตั้งกฎข้อห้ามต่างๆขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนที่เข้าไปในป่าคำชะโนดนั้นรู้จักสำรวมและไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่รู้ตัวนั่นก็คือห้ามใส่รองเท้าเหยียบบริเวณผืนป่าห้ามสวมหมวกสวมแว่นตาหรือกางร่ม ห้ามเสพของมึนเมาอย่างเหล้าบุหรี่ ห้ามกล่าวหรือกระทำการดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเด็ดขาด ที่สำคัญก็คือห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดงเข้าไปในป่าคำชะโนดเป็นอันขาด จะเป็นด้วยเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ทุกครั้งที่มีคนใส่เสื้อผ้าสีแดงเข้าไปนั้นมักจะเกิดเรื่องร้ายแรงตามมาทุกทีอาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบก็เป็นได้ ภายหลังข้อห้ามดังกล่าวในการใส่เสื้อแดงเข้าป่าคำชะโนดนั้นก็ได้ถูกยกเลิกไปโดยหลวงปู่คำตาสิริสุโธเจ้าอาวาสวัดศรีสุโธได้ทำพิธีขอยกเว้นไว้จึงทำให้สามารถใส่เสื้อแดงเข้าไปในป่าคำชะโนดได้ตามปกติ นอกจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มเติมกฎข้อห้ามอีกหลายอย่างจนกระทั่งทุกวันนี้ และกฎข้อปฏิบัติก็มีดังต่อไปนี้ 1. ห้ามใส่รองเท้าสวมหมวกเข้าไปในเมืองคำชะโนด 2. ห้ามนำสุราพร้อมสิ่งของเสพติดใดๆเข้าไปในเมืองคำชะโนด 3. ห้ามขูดขีดต้นไม้บริเวณในวัดและในเมืองคำชะโนด 4. ห้ามนั่งบนขอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และห้ามนั่งบนราวสะพาน 5. ห้ามส่งเสียงดังควรพูดคุยกันเบาๆและแสดงกิริยาสุภาพ 6. ห้ามพูดจาหยาบคายดุด่าสาปแช่งหรือพูดหมิ่นประมาท 7. ห้ามทิ้งสิ่งของใดๆลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และจงช่วยกันรักษาความสะอาด 8. ห้ามทิ้งขยะเศษอาหารหรือสิ่งของใดๆลงในเมืองคำชะโนด 9. ห้ามใช้ขันหรือถ้วยแก้วตักน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนั้นความจริงแล้วก็ไม่ได้มีแต่ที่ป่าคำชะโนดที่เดียว ทางจังหวัดหนองคายเองก็เชื่อว่ามีพญานาคและเมืองบาดาลจริง ในทุกๆปีของวันขึ้น15ค่ำเดือน11ก็จะมีเรื่องราวของบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น โดยชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าในวันดังกล่าวพญานาคจะขึ้นมาหายใจ ลักษณะนั้นก็จะเป็นดวงไฟสีแดงพวยพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า หากว่าใครได้พบเจอก็จะเป็นมงคลแห่งชีวิตเลยทีเดียว ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านหนองกาได้เข้าไปหาปลาในแถบแม่น้ำสงครามในเขตจังหวัดนครพนม ขณะนั้นเองได้เจอกับจระเข้ตัวใหญ่ จึงได้กลับมาที่หมู่บ้านรวบรวมผู้คน และเครื่องมือออกล่าจระเข้ตัวนั้น เนื่องจากว่ากลัวจระเข้ตัวดังกล่าวจะไปทำร้ายผู้คนที่ออกหาปลา การไล่ล่าดำเนินไปอยู่เนิ่นนาน แต่สุดท้ายจระเข้ยักษ์ก็ไม่สามารถพ้นเงื้อมือของชาวบ้านไปจนได้ แม้ชาวบ้านจะฆ่าจระเข้ตัวดังกล่าวไปแล้ว และได้นำเนื้อมาชำแหละแบ่งกันกิน ต่อมาไม่นาน ชาวบ้านที่กินเนื้อจระเข้นั้น ก็ทยอยหายตัวไปอย่างปริศนา ทีละคนสองคน ชาวบ้านเริ่มที่จะหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ทำพิธีเข้าร่างทรง สุดท้ายร่างทรงได้บอกว่าแท้จริงแล้วจระเข้ยักษ์ตัวนั้นคือ เจ้าพ่อพญาศรีสุโธ หลังจากนั้นชาวบ้านทั้งหลายจึงรีบทำพิธีขอขมา การตายปริศนาจึงได้ยุติลง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในอดีต ต่อไปจะขอพูดถึงป่าคำชะโนดในปัจจุบันบ้างนะคะ ความอาถรรพ์ของป่าคำชะโนดนั้น แม้ว่าจะล่วงเลยผ่านมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอาถรรพ์นั้นก็ยังไม่เคยลดเลือนไปตามกาลเวลาเลย ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวหลายคนต่างก็เจอเรื่องแปลกเกิดขึ้นในบริเวณนี้ตลอด ดังเช่น หากว่าใครที่เข้าไปหาปลาในแถบป่าคำชะโนดนั้น ต้องมีการกราบไหว้หรือขออนุญาตเจ้าพ่อพญาศรีสุโธเสียก่อน หากไม่แล้วนั้นก็จะไม่ได้ปลาเลยสักตัว บางทีอาจจะมีอันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆกลับมาอีกด้วย แต่สำหรับผู้ที่ขออนุญาตก็จะได้ปลาติดตัวกลับบ้าน โดยเจ้าพ่อนั้นจะให้คนละไม่มาก แต่จะให้พอแค่เอาไปทำกินเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสร้างสะพานเข้าป่าคำชะโนดด้วย ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นสะพานไม้ เมื่อผ่านมานานขึ้นจึงเกิดการผุกร่อน ต่อมาชาวบ้านจึงร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินไปสร้างสะพานใหม่ที่เป็นคอนกรีต โดยทอดจากบริเวณวัดศรีสุโธเข้าไปในตัวป่าคำชะโนด ในระหว่างก่อสร้างนั้นเองก็มีเรื่องเล่าว่า เมื่อสร้างสะพานใกล้จะเสร็จ สะพานนั้นก็ได้พังลงมา ซ่อมแซมอีกครั้ง ก็พังอีก เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งต่อหลายครั้ง ดังนั้นจึงเอาเรื่องดังกล่าวนี้เข้าไปถามที่ร่างทรง ปรากฏว่าร่างทรงได้บอกว่าการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เป็นเพราะเจ้าพ่อพญาศรีสุโธไม่ต้องการให้สร้างทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาล หากต้องการสร้างก็ให้เว้นช่องว่างระหว่างสะพานไว้เพื่อไม่ให้มีการเชื่อมต่อกัน ซึ่งทุกวันนี้หากว่าเราลองไปเยี่ยมชมก็จะพบสะพานดังกล่าว ว่ามีช่วงหนึ่งของสะพานที่ขาดกว้างประมาณ1ฝ่ามือ ตามคำกล่าวของร่างทรง นอกจากนั้นยังมีการสร้างรูปปั้นพญานาค7เศียร2ตัว ทอดตัวบนราวสะพานยาวจนถึงป่าคำชะโนด และเมื่อเดินเข้าไปข้างในทุกคนก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกถึงความเย็นเยือก ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า บวกกับกลิ่นอับชื้นจากซากมูลสัตว์และเสียงร้องของสัตว์หลายชนิด ทำให้ความน่ากลัวของป่าคำชะโนดนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อเข้าไปข้างในป่าคำชะโนดแล้ว สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกก็คือ การเข้าไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อพญาศรีสุโธที่ตั้งอยู่ข้างในป่า โดยให้จุดธูปเทียนและดอกไม้ โดยตั้งจิตอธิษฐานขออนุญาตเข้าไปในป่าแห่งนี้ พร้อมทั้งท่องคาถาบูชาเจ้าพ่อพญาศรีสุโธที่เขียนไว้บนป้ายที่อยู่ใกล้ๆว่า กายะจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ นอกจากนั้นแล้วภายในป่าคำชะโนดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นเส้นทางที่พญานาคใช้เดินทางจากเมืองบาดาลมายังเมืองมนุษย์ ซึ่งจะมีน้ำอยู่เต็มตลอดปีไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน ครั้งหนึ่งเคยมีคนลองเอาไม้ไผ่หยั่งลงไปในบ่อแล้วต่อกันยาวกว่า 20 ลำ ก็ยังไม่ถึงก้นบ่อ ชาวบ้านจึงเชื่อว่าบ่อนี้จะไปทะลุที่สะดือแม่น้ำโขงหรือบริเวณวัดอาหงศิลาวาสจังหวัดหนองคาย ในปัจจุบันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวได้ขยายให้กว้างกว่าเดิม โดยการก่อคอนกรีตสูงกว่า 60 เซนติเมตรโดยรอบ อีกทั้งยังมีการสร้างรูปปั้นพญานาค7เศียรล้อมรอบบ่อน้ำไว้ด้วย โดยน้ำในบ่อสามารถตักเอาไปบูชาหรือลูบหัวเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนได้ ซึ่งน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์นี้ยังเคยถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีสำคัญอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีความเชื่อเกี่ยวกับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ว่า หากใครเอาน้ำไปลูบค้องที่อยู่ใกล้ๆแล้วเกิดเสียง นั่นแสดงว่าคนผู้นั้นมีบุญ ยิ่งเกิดเสียงดังเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีบุญมากเท่านั้น จึงมีคนลองทำดูเป็นจำนวนมาก ป่าคำชะโนด แม้ว่าจะเป็นป่าขนาดเล็กที่มีพื้นที่ไม่มากนัก แต่ความอาถรรพ์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าป่าอาถรรพ์แห่งอื่นๆเลย ผู้ที่เข้าไปสัมผัสด้วยตนเองย่อมจะรู้ดีว่าความลึกลับเหล่านี้มันไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูด หรือตัวหนังสือได้ มีเพียงแต่ผู้ที่เคยสัมผัสเท่านั้นที่จะรับรู้และเข้าใจถึงมัน นั่นจึงเป็นเสมือนสิ่งที่คอยเชื้อเชิญผู้คนให้เข้าไปลองสัมผัส อาถรรพ์แห่งป่านี้อยู่ตลอดเวลา